ต้อนรับน้องๆผู้เข้าแข่งขัน Cover Dance Contest ทุกคนขอเสียงหน่อย
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย ร่วมกับสถาบันสอนเต้น My Dance Academy ซึ่งจัดเป็นครั้งแรก เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ พร้อมเปิดโอกาสให้เด็กที่มีความชื่นชอบ ในการเต้น cover dance หรือคนที่มีความฝันรักในการเต้น ได้มาแสดงความสามารถและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมทุกภาคส่วน ที่ร่วมส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมดีๆเกิดขึ้น และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กรรมการผู้ตัดสิน และสื่อมวลชนที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ตลอดจนขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการในศูนย์การค้าแห่งนี้ กระผมหวังว่าทุกท่านจะได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมอันหลากหลาย และหวังว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทุกท่านเสมอไป ขอบพระคุณครับ
รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรม โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเนี่ยได้คัดเลือกจังหวัดเชียงราย เป็นสถานที่ที่จะจัดงานใหญ่ระดับนานาชาติ นั่นก็คืองาน Thailand Biennale เชียงราย 2023 เพราะฉะนั้นนักเต้นทั้งหลายแหล่ทั่วโลกผมคิดว่าก็รอคอยเวลานี้มานานนะครับ อยากจะให้ผู้ที่ชื่นชอบทั้งสถาบันออกแบบการเต้นหรือสอนการเต้น แล้วก็นักเต้นทั้งหลายเนี่ยคิดงานล่วงหน้า 1 ปีล่วงหน้านะครับ แล้วเรามาร่วมจัดแสดงงานด้วยกันที่เชียงรายแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ Central Chiangrai ที่นี่ซึ่งเป็นมิติแรกเลยนะครับ เป็นจุดหมุดหมายแรกที่เริ่มในวันนี้ พวกเรานักเต้นต่างๆ ทั้งที่อยู่ที่เชียงราย แล้วก็อยู่จังหวัดอื่น ๆ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ หรือได้รับข่าวนี้นะครับ เรามาพบกันแล้วก็จัดงานมหกรรมเต้นที่เชียงรายอีก น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ขอชื่นชมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือครับให้กับท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะครับ อาจารย์พิสารจันทร์ศิลป์
What you looking at? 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 I'm fearless, huh? You should get away, get away. 다치지 않게, 다치지 않게. Check out, Some money, dropping all my money. Drop some money. Oh yeah, oh yeah. Let's kill this love. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la. Tomboy.
Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make
กลัวมันจะไม่จริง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  Like a bling bling bling. Go go baby. 던져버려 shoot and fly. 실컷 어지러울 만큼 Oh my, oh my god.
I knew from the start, you're just making sure I'm never getting over you.
I cannot control my body, so when this song is starting.
There's nothing like your touch. It's the way you lift me up.
Dropping on you.
ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ
ปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง
这一辈子都不想失恋的爱，深深爱的挣脱就是心脏大海。ขอแค่เราได้มองตา และจับมือของฉันไว้ I do it how you like it.
한가운데 채우고 있어. 잘 봐, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You make me feel like 11. 미친 듯이 와다다 와다다. Keep on going 와다다다. 너에게로 와다다다. 또 너의 생각뿐이야. 나도 미치겠어.
ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ
ปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง
这一辈子都不想失恋的爱，深深爱的挣脱就是心脏大海。ขอแค่เราได้มองตา และจับมือของฉันไว้ I do it how you like it.
한가운데 채우고 있어. 잘 봐, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You make me feel like 11. 미친 듯이 와다다 와다다. Keep on going 와다다다. 너에게로 와다다다. 또 너의 생각뿐이야. 나도 미치겠어.
I'm a little monster like a man.
Savage, you don't mind, you love it.
More action, baby. I see you looking at my PIC.
우린 현실로 faded 이 거짓들 사이 이 세속으로 diving And I walk like a lion 내 역사를 난 making 몰라 정답 따윈 내 방식대로 가지 Goes on and on. Wake up 이제 눈을 떠 가짜 축복 속에서
Jump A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  one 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 one.
Yeah. คบกับเขาแล้วมันจะดีอ่ะน่าใส่ใจร้ายมันจะดีอ่ะฝากไว้คิด just little bit สนิทกับคนแบบนั้นแล้วมันจะดีอ่ะดีอ่ะ
SMF, don't test me here. 몸 좀 움직여 not like ill. We wanna move and talk about working, cash and girls and 애써 참았어 not free in. 자랑 좀 하고 바꿔도 my wrist. We wanna move and talk about working, cash and girls and
Keep on going, da da da. Run, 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 run like a supersonic.
ขอสาบเธอให้เธอคงไม่ดีชอบใครก็ให้โดนเททุกทีเล่นมือถือก็คอยเน็ตไม่ดีเพราะฉันจะชอบเธอชอบเธอขอบคุณค่ะ
Don't need to be scared, 'cause all she's ready to declare. I know that you feel it, I know that you love it, I know that you live it for my heart, ooh.
ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah แล้วเธอจะเห็นว่าคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน กันเลยฉันคงไม่แพ้
I got something to say to you, yeah. I just wanna love you more.
Yeah, let's check it out.
อยากให้ลองมาวัด
ขอเสียงให้ได้หน่อยค่ะ
สักวันเธอได้รู้ คนที่จะมองแข่งฉันมันไม่ยอม รักเธอมากกว่าเขาไอ้ก็เธอหลอกเอ้ย
แค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้ต้อนรับเลยคุณครูสายเมฆและครูยุ้ยเชิญเลยครับ
She saying, "Come get me." So I got up and followed her to the floor. She said, "Baby, let's go." When I told her, I said,
Oh, I 세상 kitty. 난 네 주위를 맴돌지. 콩깍지가 버린 두 눈은 yellow. 여전히 손으로 불 꺼진 날 봐도 미치게 만들어. You got me like crazy, crazy, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳐 날뛰어. 기분이 up and down. You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control. 사랑해 널 이 느낌 이대로 그려왔던 헤매임의 끝 이 세상 속에서 반복되는 슬픔 이젠 안녕. 수많은 알 수 없는 길 속에 희미한 빛을 난 쫓아가 언제까지라도 함께하는 거야. 다시 만난 나의 세계.
Night tastes like lemonade. 휘저어난 hurricane. 안 들려 네 목소리는 noise. Tastes like lemonade. 짜릿하지 everyday. 삼켜버려 got me feeling good.
소리꾼 소리꾼 소리꾼. Man, I'm not sorry, I'm dirty.
바람과 함께 핀 미쳐가 너와 눈이 마주친 순간 멈출 수가 없지. 난 끝이 없는 갈증을 느껴.
เราจะขอประกาศรางวัลนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ก่อนนะครับ และเรียนเชิญคุณครูสายเมฆครับ เป็นผู้มอบรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับปรบมือต้อนรับครูสายเมฆหน่อยทุกคน และผู้ที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับ ยินดีด้วยกับทีมอาวิสครับผม 2,000 บาทและ voucher จาก Collab นะครับ ขอบคุณมากแสดงความยินดีด้วยนะ ขอบคุณครูสายเมฆด้วยนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ เราจะขอเรียนเชิญ ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะครับ คุณวิศิษฏ์อริยะนะครับ ได้ขึ้นมอบร่วมกับนะครับ คุณมนรัตน์กบัวเกษรกรรมการบริหารนครเชียงรายนิวครับ เรียนเชิญทั้งสองท่านเลยครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้ครับ เราจะประกาศรางวัลชนะเลิศครับ การประกวด Cover Dance Contest 2022 โดย Central Chiangrai X กับ My Dance Academy และ ผู้ชนะเลิศของเราครับ ยินดีด้วยกับ ทีม ทีพอดครับผม และนั่นหมายความว่า รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม DY แสดงความยินดีกับทั้งสองทีมด้วยเรียนเชิญคุณวิสิตครับ เชิญ DY ด้วยเอาปรบมือแสดงความยินดีกับ DY จากเชียงรายของเรานะครับ
어지럽게 뒤엉킨 머릿속에 거민처럼 어디로 갈까 하는 질문이든 상관없어. 발길이 닿는 대로 어떤 곳이든 I running. 느슨해진 신발끈을 다시 묶어 moving now.
และแสดงความยินดีกับนักเต้นทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ถือว่าพวกคุณได้เริ่มต้นในสิ่งที่คุณรักแล้ว
어디로 가든 신경 다 꺼.
웅크렸던 자세를 펴 어디든 걸어 여유를 느껴. 흙탕물 범벅길도 삐까번쩍한 길로.
Go go 내 맘대로 골라. Go go 어디로든 가난. Go go 가고 싶은 대로.
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายและ My Dance Academy ครับ